อย่าเหยียบย่ำทำลาย หรือย่ำยี ผ้ากาสาวพัสตร์ เพียงเพราะความคึกคะนองหรือความ สะใจของ ตัวเอง แน่นอนว่า เรื่องราวของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันแต่ผ้า กาสาวพัสตร์ ที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงพระ ประทานไว้ให้เนี่ย เป็นธงชัยของนักบวช มันไม่ใช่ของที่ใครจะเอามาย่ำยีเหยียบย่ำ เพียงเพื่อความคึกคะนองเพื่อความสะใจเพื่อ ระบายอารมณ์ของตัวเอง นรกครับ มีแต่นรกเท่านั้นแหละสำหรับผู้ที่ใช้ผ้ากาสาวพัสตร์เนี่ยมาเพื่อ ความตลกโปกฮาเพื่อความรื่นเริงบันเทิงใจเพื่อความสนองตัณหาความทะยานอยากเพื่อ ส้นตีนอะไรหลายๆอย่างที่ปรากฏในโซเชียลนี้ สำหรับนักภาวนาหรือชาวพุทธอย่างเราอย่าไปทำเรื่องปัญญาอ่อนพวกนี้ครับ ผ้ากาสาวพัสตร์ไม่ใช่ของที่เอา มาล้อเล่นได้ไม่ใช่ของที่เอามาเพื่อความสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจไม่ใช่เพื่อ สนองตัณหา สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้ว หรือเห็นคลิปที่คนอื่นเนี่ยเอา ผ้ากาสาวพัสตร์หรือสบงจีวรของพระสงฆ์เนี่ยมานุ่งห่มแล้วก็ ทำแสดงกิริยาอาการยังกะ นรก ส่งมาเกิดเนี่ย ก็อย่าไปทำมันครับ เราเป็นชาวพุทธเราเป็นผู้ศาสนาเรานับถือพระพุทธเจ้า เรานับถือในคุณธรรมของพระพุทธเจ้าเรามีพระธรรมเป็นที่พึ่ง เรามีพ่อแม่ครูอาจารย์ที่รู้แจ้งเห็นจริงปฏิบัติตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อาจจะมีบุคคลบางจำพวกที่อาจจะ หลุดแหลกแหวกแนวไปบ้างก็มันเป็นเรื่องของเขาแต่การที่จะเอาผ้ากาสาวพระ มาล้อเลียนเนี่ย มันเป็น สัตว์เดรัจฉานที่ ชิงหมาเกิด อย่าไปหาทำครับ เพราะเบื้องปลายคือมีแต่นรกมีแต่อเวจีมีแต่ ความตกทุกข์ได้ยาก เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปหาทำครับผ้ากาสาวพัสตร์เป็นผ้าที่พระพุทธ